ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ให้เรานั้นได้มีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึงวันอีด อัฎฮาที่เราได้ร่วมกันทำการละหมาดในวันนี้ พี่น้องที่รักได้เฉลิมฉลองวันหยุด ไม่ใช่ทุกคนที่เขานั้นจะมีชีวิตนั่งอยู่ได้จนกระทั่งอีดแล้วอีดเล่าผ่านรอมฎอนมาแล้วผ่านอีดเล็กมาแล้วผ่านอีดใหญ่มาแล้ว เราจะสังเกตได้ว่าพี่น้องของเราหลายคนที่เขาได้มีโอกาสเฉลิมฉลองวันอีดเล็ก แต่เขาไม่ได้มีชีวิตอยู่จนถึงวันอีดใหญ่ในปัจจุบัน วันนี้เราต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ให้มาก อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานว่าหากพวกเราจะนับถึงความเมตตาของอัลลอฮ์แล้วล่ะก็ พวกเราไม่มีวันที่จะไม่สามารถที่จะสามารถคำนวณได้ว่าความเมตตา
ยืนสลามก็สวยนะเพราะมันเห็นนั่นแหละ แล้วเออ
อะไรตัวเธอไม่เห็นอะไร
ม้าเดี๋ยวก็เสีย
ไหนไหนเดี๋ยวยกไป
เนี่ย
นี่นี่
อ๋อแต่นี่
เอาจับกันได้ได้เลยแต่ แขกเดี๋ยวมา
ว่าไอ้ว่า แล้วคนอื่นอ่ะไม่ได้ไปเลยเหรอ เดี๋ยวแม่
ไอ้พื้นแข็ง นิมินมาน่าจะ น่าใกล้จะมาแล้วมั้ง
โตรู้เรื่องอะไรเหรอ ไม่กลัวคนเลยใช่ป่ะไม่กล้า เราไม่กลัว โอ้โห กล้า รสชาติตอนเล็ก
เราก็อยู่ตรงนี้นะ
ไอ้เอาวีอันนี้ยังไม่ผลไม้เลยเอาวีเอาวีผลไม้ก่อนลูก
ฮะ
มีหลายอย่างเลยนะเนี่ย อืมเอาไหนดี นุ่ม อืมฟินค่ะ ฟินมากค่ะ
ฟินมากฟินมากเลย
ฟินจริงค่ะ
เดี๋ยวตาเยิ้ม
ได้จนหวานไม่หวานเยิ้มเลยค่ะ
ตาเยิ้ม เอาเต็มก็เลยไปเอาเจ้าใหม่ สองปีที่แล้วคือเจ้าใหม่
เจ้าน้ำอยู่อยู่นี่จ้ะ
แล้วเจ้าเนี้ย
น้ำเนียนเลย
ปีนี้เขาทักมาหา
น้ำเนียนเลย
ทักมาหาว่าขอบคุณนะคอยจะกันเรา
ไม่เห็นเดี๋ยวเอาเอานี่ก็ได้
อะไรเดี๋ยวฟังที่ นั่นเตี้ย
เอาเอาแนวนอนไม่เห็นไม่เห็น
เตี้ย
จ้ะ
นี่ทำอะไรไม่ทำอะไร
น้อง
มึงทำท่าไหน
เลอะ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 
เอาเลิฟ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 
เลอะ
คาราบาวไหม
คาราบาวอ่ะคาราบาวอ่ะ เลิฟเลิฟ
เอาหัวใจหัวใจ อะไรส่งหัวใจอ่ะ
ส่งหัวใจ มีท่าได้
นั่นไหนขอรูปอีกอีกอันหนึ่งมา ขอรูป
ได้เหรอแล้วมองภาพเป็นประจาน
หมอมองคนโสด มองคนโสด
สวยมาก สวยมาก เลิศ แบบนะ
เอาลูกโป่งไม่ไม่ตั้งลูกโป่งอ่ะถือทำไม
หนึ่งสองสาม วิดีโอ
เดี๋ยวให้มามาถ่ายด้วย
ไอ้เต้มันยืนตรงนี้ด้วย
โอเค หนึ่งสองสาม เราทำให้มันดูมีชีวิตชีวาได้ เลิศเสร็จ
บ่ายไหมบ๊ายบายไหมเอาไหม
อ่ะบาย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 
บ๊ายบายไหม บ๊ายบาย
หนึ่งสองสามบายบาย อุ้ยไม่ร้องเลยอ่ะ
อย่าทักอย่าทักอย่าทัก
เจ้าหน่อย
<laughs> วันนั้นทักไปร้องปุ้ง
ไม่ได้มันได้เข้าน้ำเย็น
เออจูแบบเป็นลูก
เดี๋ยวลองเราแขกเราก็มาเหมือนกัน เออเรามา อ๋อไปลง
ตักกินไปกินอย่างนี้ได้นะโจ มีแก้วพลาสติก
อืม รักลงทุน
สวยจังชุดสวย หนึ่งสองสามแป๊บนึงนะหนึ่งสองสาม
แบบเมอเมอหน่อยเมอเมอ เออเนี่ยอย่างเงี้ยสวย
แป๊บนะแม่ แป๊บนะ อ่ะมาหนึ่งสองสาม พี่ขอถ่ายมาก่อน
เอาฟิตให้มันเห็นตัวนู้นด้วยเด็ดสวย
หนึ่งใช่ใช่
เอาละเดี๋ยวประมาณหลบเดี๋ยวประมาณหลบก่อน
เปลี่ยนหัวเลย หนึ่ง
เอาละ
สอง ขนาดไหน
สวย
นี่ใส่ชุดสวยมากเลยอ่ะ
โอเค
ใครแล้วบ้างเด็ก
เอาอะไรมา
มาถ่ายก่อนนะ
และเม่แล้วแล้ว
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ต้องมีต้องมีแบบ
มามาตีจะได้
เร็วเร็วเร็วเขาจะโชว์
ร้องเพลงได้ด้วยป่ะ
ร้องด้วย
สวยเหรอ มา มาใส่ชุดสวยแล้ว
อุ้ยสวย
ไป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 
แล้วไปสวย อ้าวไอ้นี่ละ ไหนไปจ้ะ
ตั้งไข่เดียวไหมไข่เดียวให้จูฟิตหน่อยรูปหนึ่งได้ไหม
เอาผ้าคลุมหัวด้วย
อ่ะ ใส่บ้าผม
เอานัดวัน
เลื่อนดูเลื่อนดู
เอออย่างนั้นแหละ
นี่
เอ
จังเลยอ่ะชุดมากเลยอ่ะ
อ สวย
มีขายอีกไหม
ใช่ตัวใหญ่ไหม
ตัวนั้นตัวนั้นไม่ได้ใส่เลยมันใหญ่มาก
ตัวใหญ่จัง
นั้นน่ะ
นี่ก็ใหญ่ นี่ก็
อุ้ยไอ้ไม่อันนั้นที่มันมีเส้นรัดไม่รู้น่ะ
ก็ไปเล่นลองก่อนลุกก่อน
เขาบอกว่า
ไม่อาฟิกจะให้หลานนั่งด้วยเหรอไม่ให้หลานยืนเหรอ
อ่ะนั่งมามามานั่งมานั่งมา
ยืนต่อแถวอ่ะ
มานั่งมา
ต่อแถวอ่ะ
นั่งอย่างนี้ก็ได้อ่ะเอานั่งอย่างนี้ก็ได้
ไม่ต่อแถวอ่ะ
ใครมาถ่ายวิดีโอ
ไหนอ่ะลามี่อยู่ไหนอ่ะ
ไม่อย่ายุ่งอย่ายุ่งเลยอย่ายุ่ง
อุ้ยน้อง
ลามี่ไปนั่ง
ให้หอมกันมาหันหน้ามานี้
ไม่ได้
กระดาษ
ไม่ได้เปิดไฟฟ้า
รักจุ๊บไหม รักคนไหนคะ อ่า เดี๋ยวถ่ายรูปกับหมามีนะ
หนูกินมะละกอไหมมามามาถาม
ไปนะ อ่ะ
อ่ะ
กินมะละกอไหม
สามยัง
ใครจะกิน
โดนะ
<laughs> มีลูกเล็กเนี่ยซื้อไว้รถ้ไว้เมื่อวาน
โอ รอด รักเท่าไหร่
สีเขียว
แต่กวานไอ้มงกุฎ
เอาสีแดง
เออเก่งมากอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
โอ้โหดูไม่ได้หลายใบเลยไหม
เอ
แล้วก็รอก็ยังเดี๋ยวแล้วก็รอกัน
เราซัดมา เดี๋ยวเราซัดคนเดียว อ่ะนี่โตแล้วสี่สิบ
เราไม่มาฝาก
เราเล่น อันนี้เท่าไหร่วะ อ่ะแบงค์ร้อย
มาเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา ไปกับกระดอน
ร้านนี้เท่าไหร่
ตัดเองก็ได้
มาแล้ว
ตั้งแต่สายต้องอะไร
ยอดขาดไปแล้วเนี่ย
เอาถ้วยมีป่ะถ้วยแล้วมีหมวกให้เราก็นี่ด้วย เอาถ้วยเล็กๆนี่แหละ อร่อยหมดให้พอนะเด็ก เนี่ยเด็กๆกินไอติมยังอร่อย
Happy birthday
เก่งมาก
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
เอาพี่เปิ้ลให้ไปรับเถอะ ก็เดี๋ยวเสียงดัง ร้องด้วย อ่ะตบมือ
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy คุณจะทำเป็นเขิน Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
เอาออกก่อนเรียน แล้วไม่เอาออกก่อนไม่มีใครนั่งกินแล้วเอาออกก่อนจะได้สวยๆ
ช้าใส่โต๊ะให้มัมมี่ก่อนมัมมี่จะขอถ่ายรูป มาช้าใส่โต๊ะให้มัมมี่ก่อนผลไม้ ซามูซ่านะคะสนับสนุนโดยนัทยาดอมานะคะ มีไก่ทอดแล้วก็ซามูซ่านะคะ แล้วก็ขอรับตอบแทนนะคะขอรับตอบแทนแล้วก็มีขนมหวานมีเฉาก๊วย มีไอติมนะคะทุกคน
เรียกแล้ว
มีไอติมนะคะ
ยาดูซื้อลูกแก้ว
ถ่ายอยู่เปลี่ยนท่าไหม
ฮะ
เปลี่ยนท่า
เปลี่ยนท่าแบบนี้
อย่างเงี้ยไปบ่อยหนึ่งสองสามอ่ามีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสเรามีความสุขนะคะ เดี๋ยวต่อไปยืนนะแต่ขอถ่ายวิดีโอแป๊บนึงขอถ่ายวิดีโอก่อนนั่งนั่งก่อนขอถ่ายวิดีโอก่อนแป๊บนึง
ไม่มีไม่ครูตัวที่
หนึ่งสองสาม
ถ่ายวิดีโอ
วิดีโอแป๊บนึง ได้อย่างนั้นแหละได้อย่างนั้นนั่นแหละสวยสวยขอสักสิบวิสิบห้า อุ้ยโยนทำเป็นอย่างนั้น มีความสุขมีความสุขสวยวิถีเลทูบดอกสีทองนะคะ สวยมากสวย สวย อายืนบ้างยืนบ้างอันทำดุลิลลานะคะอันทำดุลิลลาอันทำดุลิลลาก็ขอชูโกต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะทุกคน ที่ทำให้เราได้จัดงานอีดินอีดินอัฎฮาอีกรอบหนึ่ง ก็ ขอบคุณทุกทุกคนที่มากินอาหารรับประทานกันก็อิ่มอกอิ่มใจมากเลย
ถ่ายคู่บ้าง
อันทำดุลิลลานะทุกคน
อ่ะ อย่าเพิ่งไป
สร้างสร้างอาคารนี้ โอเค บาซัสเข้ามาเร็วๆ เดี๋ยวเขาจะมีคิวอีกครอบครัวหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้ครอบครัวชากีรานก่อน
ไปฝั่งโน้นคนละฝั่ง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามยิ้มหน่อย ยิ้ม ยิ้ม โอเคสองสาม วิดีโอนะ รถทัศน์ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม จบ คุณแม่ มีคุณแม่ก็เงินฉันตลอดคุณแม่
ถ่ายยังเนี่ยเมื่อกี้ ใครเอาลูกโป่ง
กูส่งแล้ว
ไม่เอาเราชัดลูกนึงอ่ะ เมื่อกี้กูถ่ายไม่มีอ่ะเราชาร์จเดียวอ่ะ มันโยนลูกโป่งกันอ่ะ
ล้วงกระเป๋า ล้วงกระเป๋า โอเคมึงไปคนเดียวก่อน หยุดหยุดโยนแป๊บนึงหยุดโยนแป๊บนึงป้าหยุดโยนแป๊บนึงป้าถอยหน่อย สวยสวยรัวๆมามามา เฮ้ยลิมี่ลิมี่ อุ๊ยรับนึงมานี่ มาหนึ่งหนึ่งสองสาม one two three โอ้ยสดใสสิลิมี่ห้าหัวเราะหน่อย หัวเราะหน่อย ปิดหน้าปิดหน้าเราปลาแล้ว ลิมี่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 มีแล้วลิมี่มีแล้ว สวยอ่าเวทลิต้าลิต้าถือไว้ก่อนอย่าอย่าโยนนะถือไว้ก่อน ไปลิมี่ลิมี่ อ่า ลิมี่หน้านิ่งเวอร์ สดใส สดใสหน่อยรออุ้ยอุ้ยเราไปอย่าโยนเราไปอย่าโยนเราไปอย่าโยนสวยสวยอย่าเพิ่งโยนนะเดี๋ยวค่อยโยนตอนหนึ่งสองสาม โยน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 แต่อย่าเข้าเฟรมนะคะโยนโยนโยน อ่ะลอง ลองดูว่าได้ไหม ม้าตาลปันอยู่ไหนอ่ะ ม้าตาลปันวันนั้นอยู่ไหนอ่ะ ตาลปันสีดำ สีดำ
โอ้ยล้มเลย
ไม่ติดอันนี้ละพอ
เราจะได้ กาลีนี่ลุก
มาก่อน
เร็ว
แพ้ไปเถอะช่างมันไปต่อยเกมเอาไว้ให้มันแพ้กดเล่นใหม่
เนี่ยนี่
ลามี ลามี
มาดิ
ลามี ลามี
ลามี
ลาบ้า ลาบ้าได้ยินไหม
เออน่าซื้อง่ายกว่า
ไป ไป
ปีนี้ชอล้อไปปีชอล้อ
ลามีไม่รู้เรื่องแล้วนะ
ไม่มีใครไปก็จะ
นะ
มันไม่มีใคร
กายนี่มันเล่นตอนไหนก็ได้
ชุดแบบเนี้ยไม่มีใครไปเลือก
ไม่รู้เรื่อง
มันแก๊กไปแล้วไงมา
ไม่ดีแล้วนะ
ไม่เลยต้องกดแล้วดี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 
ตาไม่ได้ออกฮาปิด
ถ่ายเลยไม่ติดแย่
เออป้าหยิบมาดิ ถึงห้าไปเรื่อย
อ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงขอกดวิดีโอก่อน โอเคมาไม่อยู่ข้างหลัง
อ่ะไป
เอ้ยเราบาไปนั่งตรงนู้น
ลามี่เลย
เราบาไปตรงนู้นดิ
ลามี่
ให้เรามีอันนึงเออพี่เอาไปเอาไป
ไม่เอาไป ไปแล้ว อ๋อเหรอ เอ้าเดี๋ยวก็แตกหรอก
ลามี่มานั่งนี่
เร็ว เร็วเร็ว
ลามี่
ลามี่
เร็วตรงนี้
ลามี
บอกให้โยนโยน
หนึ่งหนึ่งสองสาม
วิดีโอหรือว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยว เย้
มันมีวิดีโอพอดีเลยช็อตเด็ด
ทำไมเนี่ยแหวน
แอบไป
เดย์ภาษา
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เออ Happy birthday Happy birthday
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. พัดลมพัดลม
ต้องจุดเราไม่ต้องจุด
ไม่ต้องเปิดเบอร์เลย
ไม่ต้องจุด
ว่าละลายหมด
Happy birthday
To you. Happy birthday to you.
ขอเสียง
Happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday ล็อกบาร์
กอดยังจุ๊บยัง
วิดีโอที่เนี่ย
โอ้โหไม่มีอะไร แล้วค่อยไปแยกเอาใส่กระปุกแล้วก็ให้โต๊ะหอมด้วยค่ะ
หอมด้วยหอมโต๊ะด้วย
หอมโต๊ะด้วยค่ะ
เปิด AirDrop ดิ ตามมานี่ตามมานี่มา ร้องช้านะน้องมันไม่ร้องเนี่ยมันดีอยู่แล้วว่าตามมาก่อน
นี่เอาตังค์ไหม
จัดการ
หันมาถ่ายรูปสิหันมาหน่อยสิ
มีแค่สามอันเลยเหรอ
เออ
อ๋ออยู่หน้าถ่ายหน้า อะไรอะลองข้ามลองข้าม
เฮ้ยเราบ้านไม่เอาไม่เอาหนึ่งสองสาม เราบ้านไม่เล่น เล่นเล่นตามไปก่อน ไม่ไม่หมด
มาช่างแอร์บ้างช่างแอร์บ้างดูดิ ช่างแอร์ไหมครับ ไม่ใช่
ใช่
ใช่ใช่
ไกลเนี่ย คนนั้นชื่ออะไรนะช่องหัวฟ้าคนสวย
ไม่ใช่ โต๊ะอยู่หลังบ้านหน้าบ้านดูแอร์ โอ้
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
จะร้อง จะร้อง น้องมันจะร้อง
ไหนดูนะดูนะชาชาดี้ชาดี้
มันหน้าเหมือนกันหมดเลยนะ
เออหน้าเหมือนกัน
แบบว่าตรงเดียวกัน
อันนี้กี่เดือนนะสองเดือนลูกมีสาม เจียวเลย
หนุ่มมาบ้านนี้หนุ่มมาก
ร้องไหมร้องไหม ปากแบะแล้วเนี่ยปากแบะแล้วเนี่ย ดูหน้าดิ
ร้องตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอุ้มก็ร้องแล้ว
ไปเรียน
เอาตัดเรื่องเข้าเลยมายัง
เราพรุ่งนี้จะไปรักษาอยู่ เออ ก็เนี่ยเส้นนวันรอบ
ตึ๊ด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  โอเค
อันนี้ลูกของมามีนะ
ลูกมามีนะ
อันนี้น้องของมามีมามีจะกลับบ้าน
มันบ้าจะรีบมันมี
แต่ก็แบบพอหลับตาคล้ายๆบัสนะ
นี่ นี่ของหลักอุ้ยเลย
เฮ้ยมาตังหล่นแล้ว
ตังไทยหล่น
ตังหล่นมั้ย
ไม่
พันสอง ด้วย
มาส่งให้หน่อยเดี๋ยวเกิดอีกเนี่ย
โดนต้ม
ไม่เพราะว่าอันเนี้ยมันโพสในกลุ่มครูซ้ายครูขวา
แปลว่ามันอาจจะในหน้าเปล่า ไอ้เนี่ยเราสั่งโดย
แล้วพวกแกคนคนที่มาส่ง
ออกไปแล้วเองไม่ไม่ไม่ เข้าไปหน้าแน่แหกเข้าไปทำอะไรมันเปิดฝาเขาดึงออก แต่นี่ ซีซีมันซื้อไว้แล้วก็มันไม่เอาไปให้แม่มันเนี่ย เอาให้แม่มัน
เพราะค่อยชัวร์บอกว่าจะไปไปกับอีมไง
ไปกดตีให้ ชลบุชลบุรีหมอ
รอหมอลงเปล่าวะ
หมอตุนไง
อ๋อเลี้ยงหลาน
เออ
เลี้ยงหลาน
หมอตุนเนี่ย
รอหมอ
หมอตุนชลบุรี
ชลบุรีจะไปกดจุดชวน
อ๋อไปกดโจทย์
ที่ว่าที่ว่ามันบอกว่า
หมอจีน
แล้วเสือในไม่คนไทยเรากดดูเดี๋ยวหมอตุนอ่ะ
หมอตูน
โอ้คนไปเยอะนะ แต่นี้ยังว่ามันไม่ได้หายทุกคน
เออ
มันไม่ได้หาย
ต้องขอ
ใช่แล้ว
ทุกคน
ทุกคน
แต่คนไหน
แล้วแต่เราหาย
สวยอลังการมาจากดูไบไทย อีจ้า
สองสาม
บ้านอยู่ท่าสาม
ลีน่าล่ะ
ดีน่ามันมีงานบ้านเพื่อน
ไปแล้วเหรอ
แดงแจ๊ดมาเลยค่ะ แดง
อาลีน่าก็เห็นถ่ายรูปอยู่คนเดียว
แดงแสด มานี่
ขาย
มานั่งนี่
โพสต์ขาย
เดี๋ยวจะ ฟาเดลล่ะ
ถ่ายได้อยู่แล้วคนเอ้ยบังมันแล้วดิ
เดี๋ยวเรียกเข้ามาเรียกฟาเดลฟาเดลดิ
ขายไม่อยู่ตรงนอกเรียกช่างมาปุ๊บ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
มาตีราคาสองพันห้า
แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไร
ไม่ไม่ตัวแอมไม่เป็นไรสายไหมให้เดินสายใหม่แค่ค่าเดินสายอย่างเดียวไม่ว่างต้องมาพรุ่งนี้
แล้วทำไงหาช่างที่ไหนได้ปะล่ะ
ก็โทรไปแล้วไงช่างมาดู
รอบบ้านอย่ามาบังสิครับ
ฮัลโหลทำอะไรลูก
ตามพี่ดูนะตามพี่ดูนะ
ระวังเตะกินไข่นะลูกกินใครมั่งเนี่ย
ไม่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 เอาไม่ปล่อย โดนลงมาเลย
กินใครมั่งกินให้หมดเนี่ย
เอาไอ้นี่
ใครมั่งแล้วบางครั้งเราไม่กิน
โอ้เอากลับบ้านดีกว่านะโอ้
เข้ามาธรรมชาติ
เอากลับบ้านดีกว่านะ
ถ่ายดิถ่ายวิดีโอดิมันเข้ามา
มันมีจำไม่ได้เหรอ
ถ่ายดิถ่ายคนเข้ามา
จำไม่ได้เหรอ
เอ้ยดูสิยีราฟ
จำว่าดีไม่ได้เหรอโอ้
มา
จำว่าไม่ได
ยีราฟ
้
มองกล้องด้วย
บินกินมาเลย
อันนี้ของเพื่อนเหรอ
อันนี้
อันนี้เหรอ
ใช่
อันน้อยใช่ไหม
ครับฮะลูกเหรอ
มันทำหน้ากลัวกลัวแล้วนะ นี่ของใคร
พี่พากางเกงมีเปล่าหมดไปยังรุ่นอูดเนี่ยหมดแล้ว
ไหนอะจะวิ่งมาดิ
เดี๋ยวบินไปหยิบ
ติดมา ทำท่าอะไรแต่จะมีให้มันมีความสนุกสนานเฮฮาตลกตลก
น้อง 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 ต้องธรรมชาติแบบคุยกันอยู่แล้วก็ให้มาถ่ายเองธรรมชาติถ้าจะเอาคุยอ่ะ
แอบใช่ป่ะ แอบถ่ายใช่ป่ะ
จ้า
ยามินไม่ยอมเล่นด้วยเลยว่ะ เล่นไปเยอะเลยดิ
ไม่ใช่พูดถึงตอนนี้ถ้าไปคือเราก็พ้นแล้วถ้ามันไม่มีความสามารถนัดก็ไปอุมเราะห์ก่อนได้เออ
ถ่ายแล้วก็ถ่าย แต่ว่าเดี๋ยวพูดอย่างป่ะ
ไปอุมเราะห์ก่อน ยังไม่มีตังค์ค่ะ
เนี่ย
อุมเราะห์ก่อน
อยากไป บิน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  ดูสิสิ มองเลยดิแม่ก็มองเลยดิ
โอ้โห แจกหมดเลย
บอกเขาสั้นไม่ได้แจกตรงพี่แล้วตอนนี้
ปิดรวยอ่ะ มันจับดอกไม้จับจับจับดอกไม้ ไฟก็สวย
ทุกอย่างเลย เข้ามาตกใจเลย
เนอะสวยไอเด็กเข้ามาไอเด็กมองเลยไอเด็ก เอาคืนนี้ยามินเขาไม่มาอยู่ปาร์ตี้อะไรบ้านแม่เหรอบ้านแม่เขามีปาร์